อ่ารถทุกคันเครื่องดีเกียร์ดีนะครับอ่ะ ที ที สองจุดห้าศูนย์ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท มาต่อด้วยตัว สามจุดห้าศูนย์ นะครับ สามจุดห้าศูนย์ จะเป็นตัวพัดเลยนะครับคุณลูกค้า อ่ะคันนี้จำได้ไหมครับเสี่ยอ้วนขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทอ่ะวันนี้มาจัดโปรให้นะครับ สี่แสนแปดหมื่น บาทไม่ขายนะครับอ่ะเมื่อวานตั้งใจจะขาย สี่แสนหกหมื่น นะวันนี้อ่ะลดไปนะครับลดไปอ่ะจะขายอยู่ที่ สี่แสน สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับมาด้วยชั่วโมงงาน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงงานนะครับเมื่อกี้ดูชั่วโมงไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวบอกชั่วโมง เอฟ ซี ผิดนะครับอ่ะรถสวยๆนะครับอ่าท้ายสวยๆแห้งๆนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงหลังหนึ่งชิ้นนะครับอ่ารถทุกคันที่ร้านก็มีอุปกรณ์ต่อพ่วงหลังแถมให้หนึ่งชิ้นด้วยนะเวลาจอดเซลล์ว่าจะถอดออกนะครับเวลาลูกค้าซื้ออ่ะอยากได้หางบุกเบิกสามอยากได้หางบุกเบิกสี่อยากได้ผานพวนนะครับห้าจานหกจานอ่ะแจ้งเซลล์อ้วนได้เดี๋ยวจัดหามาให้นะครับนี่ผานเขานะถอดไว้เต็มเลยนะครับอ่ะ ที ที สามจุดสี่ศูนย์นะครับ สามจุดสี่ศูนย์ เซลล์อ้วนจะมีทั้งหมดสี่คันอ่ะอันนี้คือตัวอย่างนะอันนี้คือ